แล้วก็โทรศัพท์หารถลากพี่ก็เลยต้องนอนนอนอยู่ตรงแมคโดนัลด์รอรถมาลาก พี่เพิ่งรู้ว่าทะเลทรายโคตรหนาว แล้วก็ทรายที่เข้าตาเนี่ยเม็ดใหญ่มาก อันนี้เป็นประสบการณ์แค่นั้นเองพี่เลยโทรไปด่าเพื่อนแม่ก็ด่าพี่ขับใช้เวลาไปสิบเอ็ดวันขับไปนิวเจอร์ซีย์นะแล้วก็ไปจอดแล้วไปหางานโชคดีว่าพี่ได้งาน มาสี่ที่ที่นู่นพี่ก็เลยเลือก ได้แมนฮัตตันได้อะไรกันพี่ก็เลยสุดท้ายโชคดีว่าพี่ไปเจอแล้วพี่เอา portfolio ที่มันเป็น ปริญญาโทพี่ไปพี่เขาก็เลยเปิดบริษัทให้ แล้วก็เอาคนฝรั่งอะไรมาทำแล้วก็พี่ก็ทำพวกแอนิเมชันส่งทีวีส่งทางอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนที่มันบูมส่งหลายๆที่นะฮะ แล้วก็กลับมามา summer พี่ก็มาเจอ คุณวิทิตกับคุณสันตินะที่กำลังจะจะเปิดของขายหัวเราะ พี่ก็ มาตกลงว่า อ่ะไม่เป็นไรเพราะพี่อยากตอนนั้นอยากมาสอนพี่ก็มาสอนที่ศิลปากรอยู่พี่สอนปอโทกับปอตรี อยู่ที่คณะมัณฑนศิลป์ แล้วสุดท้ายก็พี่ก็ ลาออกมาเปิดให้กับ คุณวิทิตกับคุณสันติ ชื่อวิทิตาแอนิเมชัน พี่ก็ทำพวกปังปอนคอมฟอร์ตแรกๆจำได้ว่าครอบครัวผ้าอะไรพวกนั้นพี่ทำ แล้วก็ ทำพวกโฆษณาเยอะเหมือนกันกับทางปังปอน ช่วงนั้นเทคโนโลยีมันก็ยังไม่สูงพี่ก็เลยรับรับน้องๆที่แบบมีใจรักเฉยๆมามาทำกันแค่นั้นนะแล้วหลังจากนั้นก็มาทำปังปอนอยู่สี่ปีพี่ก็ไปเปิดบริษัทก่อนแล้วก็เวิร์กพอยต์มามาชวนไปไปเปิดร่วมกันที่บ้านอิทธิฤทธิ์นะพี่ก็ทำทำอยู่อยู่บ้านอิทธิฤทธิ์เสร็จแล้วก็พี่เพิ่งออกจากบ้านอิทธิฤทธิ์เมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็มาเปิดอยู่ อาร์ เอส ยู เอ Animation ทำหนังให้กับรังสิต นะแล้วก็ทำหนัง ไม่ใช่การศึกษานะพี่อยากทำหนังสนุก ด้วยก็มันเป็นการศึกษาแต่พี่อยากให้มันเป็นหนังสนุกมาก เป็นหนังเลยอ่ะไม่ไม่ไม่บอกการศึกษาพี่กลัวมันน่าเบื่อ พี่ก็เลยเอาทีมแบบ เขียนบทหนังจริงๆมาทั้งหมดทั้งทีมหมดเลยนะเพื่อในอนาคตคืออาจจะรับเด็ก มามาเพื่อจะมามาเพื่อจะสร้างเด็ก ที่แอนิเมชันต่อไปจากพี่ นะพี่ก็อยากทำหนังดีๆเลยเรื่องนึง นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าหนังเพื่อการศึกษาเพื่ออะไรนะมันคือมีเลือดพุ่งฟันหัวกันอะไรอย่างนี้เลยนะฮะมีพี่ไม่พี่ทำหนังเด็กไปเยอะไงพี่ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็ทำแล้วอ่ะไหนๆก็เราก็เขียนบทแต่เรื่องของพี่เนี่ยทำตามบททุกอย่างนะบทคือไหนๆเราก็ทำนะแอนิเมชันมันก็ต้องมี ที่จะสร้างความภูมิใจให้กับคนไทยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องมันต้องมีแบบว่า ความเป็นจริงด้วยแล้วก็มีแบบเลือดอะไรเนี่ยถ้าเกิดใครอยากทำเลือดระเบิดอะไรเงี้ย ทำหนังกับพี่ได้นะมีแต่เลือดระเบิด แต่แต่ทุกอย่างอิงจากบทนะพี่เอาเอาดีกับสนุกเรื่องต้องสมเหตุสมผลไม่ใช่อยู่ดีๆเดินมาพระเอกโดนฟันแขนขาดเลยไม่มีต้องมีเหตุผลต้องมีการบิวทุกอย่างต้องมีเรื่องรองรับนะ นะก็ ชีวิตเศร้ามากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆถามก่อนเดี๋ยวพี่เปิดงานให้ดู เดี๋ยวนะพี่ ใช่ไหมเป็น director เรื่องบทแต่คือมันเป็นประสบการณ์นะคือถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ ของซีบอยจะจะทำใช่ไหมฮะจะทำปุ๊บเนี่ยซีบอยไม่รู้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่เพราะว่าเราเรานั่นแต่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเราจะช่วยได้อย่างตอนนี้คือพี่ พี่พี่ทำ texture ด้วยพี่ก็รู้สึกว่า texture กับตัวโมเดลที่มันทำอ่ะคือพี่ปรับโมเดลมาก่อนพี่ทำโมเดลด้วยพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าบางอย่างมันฟังก์ชันมันไม่ถึงเนี่ยทำไมเราเราไม่มีเครื่องมือแทนพี่ก็เลยเรียนรู้ ZBrush กับมัดเอ่อ Mudbox พี่ก็เลยทำ Mudbox ทั้งหมดของงานแอนิเมชันตอนนี้ที่รังสิตเนี่ยคือพี่ทำ Mudbox ให้หมดเลยเพราะพี่รู้สึกว่า Mudbox มันถ่ายทอดมาจากมายาแล้วก็ส่งส่งเข้าไปได้เลยแล้วก็มันแค่เอา displacement เข้าไปกับตัว color default เข้าไปมันจะเพิ่มบางอย่างที่รอยต่อของ ยู วี ได้ นะ แล้วก็พี่ก็เลยต้องทำโมเดลทั้งหมดวันนี้เดี๋ยวนี้พี่ทำโมเดลวันหนึ่งอ่ะต้องช่วยเด็กซ่อมพี่ทำ Mudbox ให้ทั้งหมดนะก็คือวันหนึ่งพี่ทำประมาณห้าตัวทุกวัน แล้วพี่ก็ได้เอง แล้วพี่ก็ไปสอนเด็กรังสิตมันก็ได้ ได้ได้ได้กับเด็กรังสิตแล้วพี่ก็กลับมาทำงานพี่เองคือมันได้ประโยชน์ทั้งหมดคือซีบอยทำไปเพื่อเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เรียนรู้ให้กับเด็กด้วยแล้วก็มาทำงานด้วยมันเป็นมันเป็นคือพี่อยากรู้อยู่แล้วอย่าง rigging พี่ก็อยากรู้ animate พี่ทำมาก่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยคืออย่าง ZBrush บางทีมันทำเสร็จ โชว์โชว์ออกมา polygon มันสูงมากมันต้องไป repolygon polygon ใช่ไหมมันต้องไปทำ polygon ให้มันน้อยลงเริ่มต้องมาตัดนั่งตัดใหม่เป็นเหลี่ยมๆใครทำ ZBrush มั้ง มีไหมไปเรียน ZBrush กันเหรอ มันก็ต้องมาทำตัวตัวที่มันเป็นนั้นนะเพื่อจะเอา displacement ไปใส่ใช่ป่ะแต่มันต้องเป็น โอ บี เจ ไฟล์เพื่อจะเข้ามัดมายาใช่ป่ะมันข้ามขั้นตอนพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิด Mudbox มันสร้างมากับ Autodesk แล้วอะมันมันเป็นมายากับ ทรี ดี Max มันน่าจะโอนไฟล์กันได้พอพี่ทำใน Mudbox เสร็จมันก็เข้าไป Hypershade ได้เลย ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นง่ายขึ้นพี่ก็ต้องเรียนรู้ คือบางอย่างเราเราเรียนรู้มามันก็ไม่เสียหายเพราะว่า พี่ว่ามันมีความสุขนะที่เราเรียนรู้ในอาชีพที่เราชอบ เพราะว่าพี่ก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นพี่ไปเป็นบัญชีพี่ก็พิมพ์ดีดไม่เป็นใช่ไหมพี่ทำอะไรไม่เป็นไงพี่ก็เป็นแอนิเมชันกับวาดรูปกับครีเอทีฟพี่ดีไซน์พวกแอนิเมชันดีไซน์หนัง title ทุกอย่างเวทีพี่ก็ดีไซน์โลโก้พี่ก็ทำ พี่มีความสุขอะพี่ไม่รู้สึกว่าพี่ทำงานมาเลยเรื่องจริงนะเนี่ยคือพี่นั่งทำงานอยู่ที่รังสิตที่ศูนย์พี่ที่ศูนย์แอนิเมชันปุ๊บ ตอนเช้าถ้าเกิดพี่มีสอนปริญญาตรีพี่ก็เดินไปสอนปริญญาตรีกลางคืนพี่สอนปริญญาโทพี่ก็ไปสอนปริญญาโท แล้วพี่ก็เดินกลับมาทำงาน พี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ซีเรียสเรื่องงานอย่างเดียวเด็กที่ ต้องส่งงานกับพี่ก็ต้องส่งงานกับพี่ ถามข้างหลังได้พี่สอนสบายๆนะแต่เพียงแต่ว่าต้องต้องทำงานส่งกับพี่แค่นั้นเอง นะแล้วก็ขยันส่งเพราะว่าไม่งั้นคือเด็กคนนี้ สมมติซีบอยทำโคตรเหนื่อยโคตรเลยใช่ปะ แล้วเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวกับแฟนส่งงานมาเหมือนกัน ต้องได้ไม่เท่ากันคะแนนใช่ปะเพราะว่ามันไม่เท่ากัน มีพรสวรรค์อาจจะทำเร็วขึ้นและดีไม่เป็นไรหาหาวิธีเอาแค่นั้นเองพี่เป็นคนแบบชีวิตง่ายมากเลยนะ ถ้าไม่ง่ายมากพี่เครียดฉี่เหลืองไปหมดแล้ว ใช่ไหมเพราะว่ามันก็พี่มีอาชีพต้องทำหลายอาชีพพี่ต้องสอนพี่ต้องทำแอนิเมชันพี่ต้องทำหนังสือ พี่ออกหนังสือปีละสองเล่ม พี่วางแผนไว้หมดพี่ต้องแสดงแกลเลอรี่ทุกกลางคืนเอ่อทุกกลางคืนเที่ยงคืนถึงตีสามพี่ต้องเขียนแกลเลอรี่เพื่อแสดงที่สีลมแกลเลอรี่ พี่เซ็นสัญญาเขาสามปี ถ้าพี่คิดมานั่งคิด ตายเลย คิดคิดคิดงานอะเยอะแต่แต่อย่าคิดเรื่องส่วนตัวเยอะ เข้าใจไหม ไม่มีใครมาอย่าไปบ่นเยอะเอาเรื่องจริงนะ มีใครบ่นเยอะไหมโทรไปหาเพื่อนแม่งโคตรเบื่อเลย งานโคตรเบื่อเลยมีไหม แล้วเพื่อนมันก็เออจริงว่ากูก็ว่างั้นแหละแต่มันไม่ได้คิดถึงเราหรอก จริงๆไม่มีใครไม่มีใครเคยคิดถึงเราห้าเกินห้านาทีถ้าไม่ใช่พ่อแม่แฟนคนสนิท เรื่องจริงไปพูดกับเพื่อนโอ้ยมันโคตรเบื่อเลยมันก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ไปกินข้าวกับแฟนมัน บ่นน้อยๆทำเยอะๆแค่นั้นเอง มันง่ายไหมชีวิตโคตรง่ายเลย แล้วก็ทำตรงนี้แค่นั้นเอง ไม่ไม่มีอะไรเลย เราบ่นเยอะขยะในหัวมันเยอะ มันก็เลยทำช้า คนก็ถามว่าทำไมพี่มีเวลาทำงานเยอะจัง พี่มีเขียนหนังสือให้ คอลัมน์พี่ต้องคิดการ์ตูนไอเดียให้กับ writer พี่ต้องทำให้กับบางทีก็ a book บ้าง a day ทำภาพประกอบให้ full stop ทำหนังสือให้ full stop เขียนหนังสือเล่มสองเล่มเล่มสองเล่มให้กับ full stop ทำลายทำแอนิเมชัน ออกแบบ character ทำโมเดล animate สอนด้วยสอนโทกลางคืนตีกลางวัน ทำได้ถ้ามันไม่คิดเยอะขยะในหัวพี่มันน้อยแค่นั้นเอง
ได้จริงเหรอพี่
ได้ดิทำไมมันไม่ได้อะ วางตารางให้ดีก็เหมือนซื้อหุ้นน่ะใช่ไหมพี่ก็ซื้อหุ้นทำไมพี่พี่ไม่ได้ซื้อขายหุ้นพี่รู้สึกว่าลงทุนจริงๆพี่ก็ปล่อยมันไปก่อน กิจการคือคือจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปซื้อร้านกาแฟพี่ขี้เกียจทำร้านกาแฟไง หรือทำร้านอาหารนะพี่ก็ไปซื้อหุ้นให้มันทำเอง พี่คิดอย่างนั้นพี่ไม่ได้ลงทุนหุ้นก็ปล่อยไป พี่ไปทำเองพี่ก็ต้องมายุ่งลูกน้องล้างจานยังไงจานแตกกี่ไปพี่ก็ไปซื้อมิ้นท์ไปซื้ออะไรที่มันทำพวกสเวนเซ่นอะไรไปพี่ก็ไปซื้อแค่นั้นเองพี่คิดแค่นั้น ในหัวพี่วางตารางไว้หมด ใช่ไหมพี่เล่นหุ้นแต่อายุสิบเจ็ดพี่ก็วางตารางไว้หมด พี่วางไว้เลยว่าเงินเงินมันควรจะเป็นยังไงแต่พี่ไม่ได้ซีเรียสนะพี่วางแล้วต้องทำตามนั้นซื้อหุ้นก็ต้องซื้อดอลลาร์เอฟเอ่อ dollar cost คือเฉลี่ยเอาทุกเดือนนะไม่มีใครรู้หรอกหุ้นขึ้นไม่ขึ้นก็จ่ายให้มันเท่ากันทุกเดือนเดี๋ยวมันก็ เฉลี่ยกัน ทุกอย่างเลยแต่พี่ไม่ค่อยได้วางแผนเยอะ พี่วางแผนไว้ก่อนตั้งนานแล้ว แค่นั้นเอง ง่ายไหม ก็วันนี้พี่พี่ไปที่รังสิตพี่ก็ไปสอนเช้าพี่ก็ไปคุมเด็กมีปัญหาตรงไหนพี่ก็ปรับโมเดล character ถึงพี่มันก็มาตามเฮ้ยพี่เขียนลายซะเยอะแล้ว ส่งส่งส่ง character ให้ผมบ้างพี่ก็ทำ character โชคดีพี่เป็นคนคิดเร็วพี่ก็เลยถึงรอด เพราะพี่ไม่ไม่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ดีก็ไม่เป็นไรเข้าใจว่าคือ อย่างรัฐรัฐก็ให้พี่เขียน มดใช่ไหมวันเนี้ย ใช่ไหมก่อนมาพี่ก็เขียนมดให้ตัวเองละเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดู นะเดี๋ยวเย็นนี้พี่ลงสีให้เพราะว่า รัฐจะใช้พรุ่งนี้พี่น่าจะลงได้ทัน
เราเคยเหนื่อยเคยท้อไหมครับ
เคยเหนื่อยเคยท้อเรื่องคน ใช่ไหมแต่โชคดีที่พี่ทำมาคือไม่เคยมีใครทะเลาะกันแปดปีไม่มีเก้าปีไม่มี คือพี่พี่ไม่ได้นั่นเท่าไหร่ก็คือท้อเรื่องแค่คนบางทีมันแค่ ไม่ทันแค่นั้นเองแต่พี่ไม่ได้เคยคิดว่า โอ๊ยทรมานอย่างพี่ไม่มี ท้อท้อมันก็มีหมดแหละใช่ไหมแต่มันเพียงแต่ว่า มันก็แค่นั้นก็คิดมันก็ช่างช่างหัวมันแล้วทำไง ทำไงไม่ได้คนนะมันยุ่งใช่ไหมคนน่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ตาลครับ
ตาลใช่ไหมคนน่ะคนน่ะเหมือนกาแฟมันคนน่ะมันก็มั่วมันก็ยุ่งอ่ะมันก็เละ คนมาอยู่ด้วยกันอ่ะ เละส่วนใหญ่ เพราะว่าคนน่ะมันมันมีพ่อแม่โตมาไม่เหมือนกัน ยากคนมันเปลี่ยนยาก เพราะว่ามันมันเปลี่ยนยากเพราะว่ามันเติบโตมาอย่างนี้พี่ไม่พี่เปลี่ยนคนด้วยพี่คุยคุยได้แต่เพียงแต่ว่าพี่ไปเปลี่ยนตั้งแต่ชาติกำเนิดก็ไม่ได้มันก็ต้องปล่อยไป ใช่ไหมมันก็แค่นั้น ท้อเหรอท้อบางทีพี่ท้อเรื่อง เรื่องพี่ขับรถไปรังสิตไกลแค่นั้น กับตื่นเช้า พี่ไม่ค่อย พี่จริงๆพี่ก็ทำไปเรื่อยๆพี่ไม่ได้ชอบสอนไม่ได้ชอบทำอะไรหรอกจริงๆพี่ก็อยากอยู่บ้านเหมือนคนปกติ นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าหน้าที่มันมีก็ต้องทำ มันก็ไม่มีอะไรแล้วพี่บางทีก็เราก็มาคิดในแง่บวก โอ้อาชีพนี้เราก็ได้ตังค์โดยที่เราสบายด้วยมานั่งวาดรูปที่เรารักสมัยเด็ก อย่าไปคิดว่าแต่คนส่วนใหญ่วาดรูปเยอะๆจะลืมไปว่าตัวเองเคยชอบวาดรูปกลายเป็นอาชีพ ใช่ไหมมันก็เลยเกลียดเพราะว่าเหนื่อยมันวาดซ้ำทุกวันลองเปลี่ยนดูดิถ้าไม่วาดรูป คนอื่นก็ลำบากกว่าเราอีกเราวาดรูปยังมีรายได้เข้ามาเราคิดแอนิเมชันเราก็ยังมีรายได้เข้ามาทุกอย่างมันเป็นผลผลที่เราทำทั้งนั้นเลย นะขยันทำอ่ะไม่ไม่มีหรอก พี่วาดรูปหนึ่งพี่ก็ มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟพี่อยู่แล้ว นะพี่ก็ไม่ค่อยไดี ไม่เคยคิดอะไรอะแต่ทะเยอทะยานอะทะเยอทะยานตั้งแต่เด็ก แต่พี่ไม่ค่อยได้แข่งพี่ก็จะเป็นแบบแข่งกับตัวเองไปเรื่อยๆแข่งกับคนอื่นก็ไม่มีผลหรอก พี่ไปแข่งกับตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวซีบอยมันเก่งกว่าพี่อีกพี่ก็ไปตามซีบอยอีกพี่ก็ตายเลย พี่ก็แข่งได้ก็แค่นี้ก็แค่นี้ แข่งตายเลยคราวนี้พี่แข่งทั้งประเทศเลยแข่งทั้งโลกเลย ใช่ไหมพี่ก็ส่งไปเวลาพี่ส่งประกวดพี่ได้การ์ตูนโลก เป็นสิบครั้งเลยนะพี่ได้เพิ่งการ์ตูนทั้งการ์ตูนไอเดียกับการ์ตูนเคลื่อนไหวแอนิเมชัน การ์ตูนไอเดียพี่ก็ทำเพื่อพี่เพิ่งได้พวกโรมาเนียพวกอะไรด้วย ที่นั่นเก่งนะ พี่ก็ทำไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ทำแล้ว นะแล้วก็วางวางไว้ ก็ทำไปแล้ว เนอะ เหมือนตาลทำไปแล้วอ่ะตาลจะแก้ไงมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อย เหมือนเหมือนพี่มาโทษธรรมะเลยว่ะ นี่โกนหัวด้วยตอนยักษ์เนี่ยพี่โกนหัวเลย เสร็จแล้วก็โกนหัวเลยแล้วพี่ก็ไม่ก็เห็นไหมตอนที่สมัยก่อนพี่ไว้ผมกว่าจะ เซ็ตผมตั้มเหนื่อยจะตายใช่ไหมพี่ก็เลยโกนหัวดีกว่าไม่เป็นไรไม่มีใครคิดถึงเราหรอกห้านาทีคิดถึงพี่ไหมเนี่ยก็ไม่คิดแล้วเดี๋ยวกลับไป นะ วันหนึ่งอะสูงสุดละ ใช่ไหมแล้วก็เมื่อคิดเออเดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวไปอยู่ อาร์ เอส ยู เอ ดีกว่าอันนั้นก็ค่อยคิดถึงพี่ แล้วนอกนั้นตาลก็ไปเที่ยวกับแฟน ใช่ไหมพี่ก็เลยเออโกนหัวพี่โกนหัวเสร็จพี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย ไม่เห็นมีใครยุ่งกับพี่เลยนึกว่ายากุซ่า ก็แค่นั้นแหละชีวิตนะ เศร้าไหมไม่เศร้าหรอกชีวิตพี่อันนี้พี่เล่าคือเห็นว่าอยากฟังเรื่องจริง นะแล้วเดี๋ยวพี่อันนี้พี่เปิดงานให้ดูนะ อันนี้เป็นงาน งานหลายๆอย่างพี่ทำเพราะว่าพี่อยากทำจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้คือบางอย่างพี่ก็ไม่ต้องทำ ก็ได้ อันนี้ใช้คนไม่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าคนเองทำ อย่างสล็อตก็ทำได้เพราะว่าสล็อตคือสมมุติว่าซีบอยว่างปุ๊บพี่ก็ให้ซีบอยทำอย่างอื่น ซีบอยเก่งเรื่องฝีมือใช่ไหมพี่ให้ทำ texture ถ้า texture ไม่ได้มาช่วยพี่ทำ background ข้างหลัง ได้เหมือนกันพี่ก็ทำด้วยทำอันไหนมาก่อนอย่างบางทีใครเห็นไอ้พวกชิงร้อยชิงล้านที่อยู่ข้างหลังพวกเสื้อยืดพี่หม่ำพี่เท่ง ด้วยก็คือพี่ก็ออกแบบไป หม่ำเท่งโหน่งตุกกี้ ส่วนใหญ่ น้องยุ้งที่เป็น Workpoint เล่นกับหมาทีวีอะไรเงี้ยอันนั้นพี่ก็ทำนะพี่ก็ออกแบบอันนั้นที่เป็น title แล้วก็ ที่ใช้นานสุดใน Workpoint ที่พี่ทำก็คือไอ้โลโก้ Workpoint แล้วมีน้ำลม ลมดอกไม้ขึ้นตอนจบอ่ะ นะประมาณเก้าปีแปดเก้าปีแล้วมั้ง เนี่ย อันนี้เป็นงาน Sketch Character Design อันนี้เป็นงานที่ก่อนพี่ออกชื่อเรื่องฟีด อันนี้พี่กำกับกับพี่จิ นะฮะแล้วก็ คุณประภาสอันนี้ได้รางวัลที่หนึ่งที่ Animation ที่อเมริกานะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นงาน การ์ตูน art อะไรเงี้ยพี่ก็นั่ง sketch การ์ตูน art นี้ประมาณเมตรกว่านะส่วนใหญ่พี่ก็นั่งเขียนอย่างเงี้ยสีน้ำมันมั่ง เอ่อ อัน นี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหนังสือ ของ Full Stop ที่พี่ทำชื่อ Yellow Sun นะฮะพี่ไม่เคยเขียนหนังสือมาก่อน พี่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่เขียนมันจะรู้ได้ไงพี่ก็ไปสมัครมั่วๆซั่วๆไป อันนี้พี่ได้รางวัลหนังสือแห่งชาติปีปีเนี้ยก็คือพี่เขียนไม่เป็นพี่ก็เขียนเขาให้มาเขียนร้อยเก้าสิบหน้าก็เขียนร้อยเก้าสิบหน้า พี่ก็ถ้าไม่ทำมันจะไม่ไม่รู้ไงพี่ก็เออทำแล้วกัน คงเป็นเพราะว่าอาจารย์ด้วยพี่ก็ทำไม่เป็นไร ทำทำได้แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นปกซีดีเอ่อของคุณประภาสของพิจิตรนะอันนี้พี่ก็ออกแบบพวก หน้าปกซีดีบ้างเอ่อ ทำเวทีทำ ซี จี skill มีอันไหนทำไปเถอะพี่ไม่ไม่ ไม่ไม่มีอะไรบางทีอันนี้ concept art นานละตั้งแต่พี่ พี่ทำอยู่อันนี้เป็น concept art ที่ต้องเขียนใน ในทีมเลยอันนี้เป็น concept art ที่เขียนด้วย Photoshop แบบเร็วๆนะก็คือ สมัยก่อนเป็น Supervisor ซี จี เนี่ยบางทีแล้วพี่ต้องออกกองเนี่ยพี่ก็ต้องไปทำ ซี จี ไป blocking shot ไป mark mark ตัวทำไง track ให้ไม่หลุดอะไรเงี้ยพี่ก็ไปอย่างคนไฟบินไปที่ที่พวกขอนแก่นนี่พี่ track ไม่อยู่เพราะว่ามันอยู่บนฟ้าแต่ก็หาวิธีกากบาทอะไรไว้คือ พอช่วงนั้นอะเวลาพุ่มกับมันต้องการ ต้องการงานบางอย่างที่เป็นไอเดียอันนี้ไม่ใช่เรื่องคนไฟบินนะเรื่องอื่น เอ้ยไอ้จระเข้ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะมันทำยังไงวะพี่ก็ต้องสเก็ตในนั้นฝึก sketch drawing เร็วๆใน Photoshop ให้ได้อย่างใหญ่กว่าช้างไหมพี่อ๋อใหญ่กว่าช้างกัดช้างเลยคนว่ายน้ำหนีอยู่ข้างล่าง มีคนว่ายน้ำหนีอยู่อะไรพี่ก็สเก็ตไปอันนี้สิบกว่าปีน่าจะสิบปี ก็คือก็ต้องนั่งทำอ่ะก็ต้องทำเขียนจระเข้ก็ฝึกเพราะว่าศิลปากรเราฝึกจระเข้มาด้วย นะเราเขียนจระเข้มาเขียนอะไรก็ลองลองฝึกดูนะก็ อันนี้ก็จระเข้สไตล์นี้นี่ก็เขียนสไตล์นี้ก็ก็ เร็วๆไปอะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นงานที่พี่ทำ นานละก็คือเป็นของกระทรวงนะก็เป็นพวก อาเซียน summit ที่ลำลำเข้าไปโลโก้อาเซียน summit อันนี้พี่ก็ทำนะฮะก็ อันนี้ concept One Two Call นะฮะ นานแล้ว ก่อนที่จะเป็นหนังแอนิเมชันอันนี้เป็นงานเรียนสมัยที่เรียนอยู่ที่นู่นนะฮะชื่อ จิบะ ช้าเหมือนกันนะ อันนี้เป็นงานเรียนสมัย ชาติหนึ่งละเกือบสิบเกือบเท่าไหร่สิบห้าสิบหกปี อันนี้เป็นงานแรกของพี่แรกๆเลยที่ทำ ทรี ดี พี่ทำตั้งแต่ ทรี ดี Max ยังไม่มีเป็น ทรี ดี Studio เฉยๆ โคตรลำบาก พี่จัดแสง rigging เองหมดทั้งหมดนะฮะแล้วก็ ยังหลอกๆเลย ใครเห็นข้างหลังบ้างอันนี้ paint หมดละ paint บนแผ่น แล้วก็ทำใน ใน ทรี ดี ทรี ดี ก่อน ทรี ดี Max พวกนี้ก็เป็น พอทำเสร็จแล้วพี่เป็นรู้สึกเป็น tutorial ของ ไอ ทรี ดี พวก Paint ทรี ดี ด้วย Deep Paint ชื่อ Deep Paint อันเนี้ย ตัวเนี้ยคือ Deep Paint แรกไอ้พวกเอเลี่ยนพวกเนี้ยคือสมัยเรียนสมัยเด็กๆ พี่พี่เขียน Deep Paint ด้วย Texture พี่ไม่ได้ใช้ Photoshop ลองลองใช้ดู นะ